สวัสดีครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อจะอธิบายวิธีการ register email ใน LINE นะครับ ว่าทำไมเราต้อง register email ใน LINE ด้วยนะครับ พอเรา register email ที่เครื่องของเราแล้วนะครับ LINE เขาจะจำว่าอีเมลของเราเนี่ย มีเพื่อนเป็นใครบ้างนะครับเขาจะเก็บไว้ให้นะฮะรวมไปถึงว่าเราเคยซื้อสติกเกอร์อย่างถูกต้องเนี่ยอะไรบ้างนะฮะหรือว่าเคยรับ gift จากใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเขาจะเก็บไว้หมดนะ และต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้าเผื่อเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ หรือว่าเราลบ LINE ออกแล้วลงใหม่ หรือว่าเรา reset เครื่องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราต้องลง LINE ใหม่เนี่ยฮะ เราเอาอีเมลเนี้ยที่เราเคย register ไว้ฮะอีเมลกับรหัสผ่านเนี่ยครับไปเข้าที่เครื่องนั้นนะฮะ เขาก็จะดึงข้อมูลเพื่อนต่างๆของเรากลับมาได้หมด รวมทั้งสติกเกอร์ที่เราเคยได้รับ หรือว่าเคยซื้อเนี่ยก็จะโหลดคืนได้หมดเลยนะครับ วิธีการ register email นะครับผมตอนนี้ผมเอาเครื่อง Android มาเป็นตัวอย่างนะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ย วิธีการทำเหมือนกันหมดนะฮะ iOS ต่างๆ พวก iPhone iPad iPod นะฮะ หรือว่า Samsung Galaxy เครื่องยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็น Android ก็จะใช้วิธีเดียวกันนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่เพิ่งลง LINE ใหม่นะครับ แล้วก็ลอง แต่ว่าแอปตัวนี้ผม register เบอร์โทรไปแล้วนะครับ กับเครื่องนี้แต่ยังไม่ได้ลงอีเมลนะฮะ วิธีการนะครับ พอเราเข้าแอป LINE เราจะเห็นรายชื่อเพื่อนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ใน Android จะมีปุ่ม More เนี่ยฮะ iPhone ก็มีนะครับ มีปุ่ม More ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมี Setting ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ Account นะครับ เห็นไหมครับ บรรทัดแรกเลยนะครับ Email Account Registration นะฮะ Not yet ก็คือว่ายังไม่ได้ลงนะฮะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลเราตรงนี้นะครับผม แล้วก็รหัสผ่านข้างล่างนะครับ ที่สำคัญก็คืออีเมลเนี่ยนะครับ ก่อนจะกดโอเคเนี่ยนะครับ เอาให้ชัดเจนนะครับ อย่าให้ผิดแม้แต่ตัวเดียวตรวจสอบให้ดีก่อนจะโอเคนะครับ เพราะว่าเคยเจอปัญหาว่า ผู้ใช้เนี่ยพิมพ์อีเมลผิดไปตัวหนึ่งนะฮะ เราไม่ได้ตรวจสอบให้ดีแล้วก็โอเคไป เวลาเปลี่ยนเครื่องไปเนี่ยไปพิมพ์อีเมลตัวเอง คือพิมพ์ถูกที่เครื่องใหม่นะครับ แต่มันบอกว่าไม่ถูกต้อง เพราะเรา มาผิดตรงนี้แล้วตั้งแต่ที่แรกนะครับผมนะฮะ ดูให้ดีนะครับ